สวัสดีจ้า มื้อนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปส่งต้นทุเรียนนำกันนะคะ ที่อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคามนะคะ เว้าแล้วเราก็ไป บรรยากาศกำลังนั่งรถไปนะคะ ที่สะดืออีสานนะคะ แปลงนี้ของลูกค้าถึงแล้วนะคะ แปลงนี้ของลูกค้านะคะ อยู่ที่สะดืออีสานนะคะ อำเภอโกสุม จังหวัดมหาสารคามนะคะ ปลูกไปทั้งหมด 108 ต้นนะคะ มื้อนี้ก็ลูกค้าให้เอาต้นมาเสริมนะคะ หรือว่ามาแซมต้นที่ตายไปนั่นเองค่ะ บรรยากาศยามแลงก็จะสดชื่นจักหน่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ โกสุมฝนตกหนักเนาะ ทีนี้หน้าแล้งนี่เราก็ต้องรดน้ำเยอะๆ หน่อยนะคะ การดูแลทุเรียนนี่คือต้องเข้าใจนะคะ แล้วก็ใส่ใจนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจนะคะ การที่จะปลูกทุเรียนเนี่ยนะคะ ช่วงหน้าแล้งนะคะ ยอดของเขาจะเดินดีมากเลยนะคะ ถ้าน้ำดีนะคะ น้ำดีน้ำถึงนะคะ แล้วก็เข้าใจนะคะ ที่จะให้น้ำ ให้ฉีดยาใส่ปุ๋ย อย่างเงี้ยค่ะ ดูแลเขานะคะ หน้าแล้งเราก็จะห่มฟางนะคะ หรือห่มดินนั่นเองนะคะ เพื่อบ่ให้ความชื้นนะคะ มันหายไปเนาะ ก็ให้มีความชื้นอยู่ตลอดนะคะ ดินให้เขามีความชื้นเนาะ สภาพต้นก็ โอ้ย สดชื่นมากเลยค่ะ ยอดนี่แบบไหลเลยนะคะ ยอดออกทุกแขนงเลยจ้า เบิ่งยอดนะคะ อุ้ย อวบดีขนาดเลยค่ะ หน้าแล้งยอดจะเดินดีค่ะ อย่างที่บอกแล้วนะคะ อู้ เบิ่งต้นนี้ค่ะทุกคน ยอดนี่ออกมาทุกแขนงเลยนะคะ ยอดไหลนะคะ เขาแบบเรียกยอดว่ายอดไหลเนาะ งามจ้า ก็ใช้ระบบหัวมินิสปริงเกอร์เนาะ เขาก็จะได้กินน้ำอิ่มนะคะ ได้กินน้ำตลอดนะคะ งามค่ะ เอามาเบิ่งคนงาม อ๋อ ต้นทุเรียนงามค่ะ คนกะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการฉีดยาป้องกันนะคะ แล้วก็กำจัดโรคนะคะ ซึ่งเราก็จะให้คำแนะนำนะคะ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้จ้า